เมื่อคืนนอนหลับไหมก่อน
ไม่หลับตื่นเต้นมากๆ
เออ
คือเมื่อคืนซ้อมจนเที่ยงคืน
ค่ะ
แล้วหนูยังไม่อยากกลับหนูแบบขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอ run อีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้
ตอนนี้จำ blocking ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริง ๆ ที่เคยได้แบบขึ้นเวทีแบบคนเดียว มันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ ได้ได้ได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเหรอก็สักห้าชั่วโมงค่ะ
โอ้
<laughs> ยังดียังดีค่ะ
ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศอากาศข้างนอกก็เย็นนะเหมาะกับคอน้เสิร์ตแบบครั้งแรกมากเออ
โอ น่ารัก
อืม
มากๆ คือวันนี้หนูก็เห็นว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะ
เนาะ
มากๆด้วยก็ลงไปดูแล้วแบบอืมมันใจฟูมากๆ คือปีนี้โปรเจกต์เยอะมากๆจากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะ อบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
เออความประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจมากคือ <laughs> น้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นน่ะเห็นแล้วแบบ อยากยืนดูนานๆ อยากอ่านทุกทุกอัน แต่ว่าต้องมาซ้อมต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
อ่า ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
<laughs> ใช
อ่าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา
่
support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ support ตลอดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ริชี่บอนบอนคือ แม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะ ได้เห็นบอนบอนไหม
เห็น <laughs> มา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 เป็นรถเออค่ะอ่ะพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
น่ารักไหม <laughs> ความพิเศษใช่ไหมคะ ก็จะได้เห็นน้องเบคทำอะไรในหลาย ๆ อย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นการร้องการเต้นหรืออะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าเต็มที่เต็มที่มาก ๆ จริง ๆ แต่ว่าก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่ว่าเราเราเต็มที่สุด ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะ ๆ ค่ะ
อืม guest แขกรับเชิญ
Guess เหรอคะพูดได้เหรอ
เห็นแวบๆเดินอยู่แถวนี้บางคน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
เห็นแวบ
ก็จะมี guest เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ๆเออไม่เอ่ยชื่อก็ได้อาจจะก็คือ
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะ แต่ว่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะ อ๋อ โอเค รู้เลย แล้วก็ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆ spoil ปะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ
อ่า
ใช่
ค่ะคือ guest แต่ละคนนี่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบเคลียร์คิวขนาดไหนว่าดูจาก
อ๋อใช่จริง ๆ พี่ๆเขาคิวแบบยุ่งมากๆทำงานทุกๆวันแต่ว่าแบบน่ารักมากๆพอหนูชวนไปปุ๊บก็คือโอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
อืม คาดหวังกับกับกับคุณผู้ชมกับแฟนๆที่ได้ได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคาดหวังยังไง
คาดหวังใช่ไหม คือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มากๆ ว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาละเอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับหมามีฮันนี่แฟนจ๋า ครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้อยากให้มีความสุขมากๆค่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำติดเทรนด์ทวิตเตอร์เพิ่มอะไรแล้วติด X ติด X
จริงเหรอคะ หนูหนูยังไม่ได้เปิดเปิดดูเลยวันนี้คือแบบ
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็โหนี่ไงน่ารักอีกแล้ว
ช่วยกันดันช่วยกันดัน
น่ารักอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ถึงหนูรู้ว่ามีหลายคนมากๆที่มาไม่ได้ แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
เหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแฟนๆจาก
ใช่
มีแบบว่าเขามาหาเราอะไรอย่างงี้บ้างยังทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้ หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะเอ่อ Latin America จีน ฟิลิปปินส์ คือ โอ้
อ่ะทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทุกที่เลยเอ่อ Te amo
เออ
我爱你เอ่อ
เอออะไร
แล้วก็ Mahal kita
อ่า
อ่าใช่ ก็จริงๆ อยากทักทายทุกภาษาแหละ แต่ว่าค่อยๆ เรียนรู้อยู่
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้ว ถ้าแบบส่งมานะ ถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ
ก็อย่างนั้นฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่ อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะ ในคอนเสิร์ต Hiking Becky Day นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็มาจอยกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ
คาดว่ามันจะมีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะคะ
ซีนน้ำตา
คนบนเวทีแล้วมีน้ำตาหรือยัง
เออ
จริงๆ เมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ ฮึบฮึบแล้วอ่ะ ใช่ก็หนูว่ามีทุกทุกอารมณ์เลยค่ะ หัวเราะ ว้าว แล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ
ไปรอลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
ได้เลยค่ะ
ไม่